สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ช่องล็อกกี้นี่สายจวดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เย็นๆแล้วครับ จะเลิกงานแล้ว อีกไม่กี่นาทีก็ห้าโมงแล้วนะครับ พอดีแมคโครอีกคันหนึ่ง เดินไปขุดตอให้เขาครับ ให้เจ้าของที่นะครับ กระทะเลดครับกระทะเลดคันนี้ อันนี้กระทะเลด ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ตักอยู่คันเดียวครับ ตักคันเดียวไปก่อน อันนี้เดิมๆครับ เดิมๆล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้า ไปไป ของเราก็อยู่นี่ครับ วันนี้ก็ได้ประมาณ สิบสองเที่ยวครับ ประมาณสิบสองเที่ยว ก็โอเค พอได้ปนพอได้ปน <laughs> ครับ พอได้ครับพอได้วันนี้ สิบสองเที่ยวก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ เนื่องจากว่า จอดกันไปก็ น่าจะ ร่วมชั่วโมงนะครับ จอดกันร่วมชั่วโมง ทีแรกนึกว่าขนส่งมาครับ แต่ที่ไหนได้ไม่มา <laughs> โดนหลอกกันเองครับหลอกกันเอง รถหล่อรถหล่อ ฟูโซ่ครับ ฟูโซ่ไฟเตอร์ ไฟเตอร์ รถหล่อ สวยครับสวยคันนี้สวย เอาแล้วยางยางมันเป็นไร ที่ถอดออกอะ นี่นะ ฮะ อ๋อเขาใส่เรเดียน อ๋อ อ๋อของคันคันไอ้นั่นนะคันสีน้ำเงินนะนะ อืม ที่ว่าเปลี่ยนใส่เรเดียนหน้าหลังเลยนะ อ๋อ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับนุ่น ตะรุมตะลุมจอดแล้วมั้งนั่น
จอดแล้ว
อืม นี่ก็เที่ยวนี้ก็น่าจะเบรกเหมือนกันแล้วครับ เพราะว่าแมคโครจะได้พัก เห็นแล้วครับบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง กี่เที่ยววันนี้ได้กี่เที่ยว
ยังไม่ได้นับเลย
<laughs> โอ้ย โดนโดน โดนต้มกันใหญ่เลยนะไอ้ขนส่งนี่ <laughs> จังหวะดีด้วยพวกบอกว่าขนส่งมารถยางรั่วพอดี <laughs> อืม ก็ดีเหมือนกันแหละเนาะมันโทรมาบอกเราอย่างนี้มันก็โอเคหน่อย มาไม่มาเราก็ระวังไว้ก่อนฮะ เออมันมาไม่มาเราก็ระวังไว้ก่อนอ่ะถูกแล้วแหละ นี่แล้วปะยางอยู่สองคนนี่ <laughs> เอาคันนี้เมื่อเช้าก็ไอ้หมู กับใครอีกคนหนึ่ง
ดินคลุกมันเริ่มคมแล้ว
อืมมันเริ่มคมแล้วใช่ครับ
เหยียบมันไม่ลงแล้ว มันจะเข้ายางอย่างเดียว
โอ้ มีแต่ฝังเลยแหละทีเนี้ย อ่ะ เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
โอ้ให้นนท์ถอยมาเลยมันไปจอด
นู่นมันเลย
ตัวว่าต้องถอยหลัง
เออเนี่ยถอยเข้ามาเทียบอย่างนี้เลยแล้วก็ค่อยขึ้น
พื้นที่ใหญ่อยู่
ฮะ
ไม่ กวดโบได้ใหญ่แล้วกลัวได้
ไม่ลงมา เดี๋ยวรอใส่ดินครับรอใส่ดิน ตอนนี้บ่อเราก็เอาลงมาวนได้สบายสบายเลย เอ้าพี่แกจอดแล้ว คันเขียว เฮ้ย ฮะ
อ๋อเพื่อเกเขา
เหรอ
ขับเลย
ขึ้นแบบเนิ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 บ นี่ครับ อันนี้เดิมๆไม่มีลั่นครับธรรมดา เนิบเนิบเนิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อืม ปัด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  อืม <laughs> แล้วก็ รอขึ้นดินครับรอใส่ดิน เดี๋ยวไปเที่ยวนี้ครับไม่รู้ว่าเขาจะจอดกันไหมถ้าจอดก็จอดครับ ไม่จอดก็ถ้ามีแถมอีกเที่ยวก็ต้องอีกเที่ยวครับ เนี่ย อันนี้ก็ถ่ายทำบนที่สูงครับ ถ่ายทำบนที่สูง โอ้ยฝุ่นเยอะครับ วันนี้ก็น่าจะได้กันคนละประมาณสิบเอ็ดสิบสองเที่ยวนะครับไม่น่าจะเกินนี้กัน ครับเนื่องจากว่า มีร้อนมีร้อนกันนิดหน่อยเมื่อตอนกลางวัน นี่ก็ มาขาวแล้วครับน้องนนท์นี่นี่ต๊อดต๊อดต๊อดต๊อนี่ได้แต่มาใหม่นะบีบทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> เมื่อกี้ลองเฟืองไปรอบนึงครับลองเฟือง เอาแบบเต็มกล่องลองเฟืองกันเมื่อกี้ ไม่มีดินเกาะ เทสะอาดมาก พื้นกระบะก็บุบหมดแล้วครับนี่ บุบหมดแล้ว เจอจานออด โยนลูกลังมั่ง ดินก้อนมั่ง <laughs> ทะลุอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปปะครับนี่ทะลุแล้วเดี๋ยวต้องไปปะ ปะไว้เอา นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปใส่ดินก่อนครับ ดินเหนียวครับ เริ่มมีลูกลังผสมมาหน่อยๆแล้ว ใส่แบบโหดๆเลย รถแรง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 โอ้โหโอ้โห <laughs> เออ <laughs> เอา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  เอาเล่นอะไรกัน ลั่นครับลั่น <laughs> น้ำมันเหลือน้ำมันเหลือ จะเลิกงานแล้วน้ำมันเหลือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อืม อืม คลิปนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปยามเย็นของวันนี้แหละครับ ตักทั้งวันเลย ร้อยสี่สิบ โอ้โห เอาละครับผม อัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับรอติดตามคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ